สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการสร้างเกมเปิดแผ่นภาพด้วยโปรแกรม PowerPoint 2010 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนเปิดโปรแกรม PowerPoint 2010 ขึ้นมาครับ พอเราเปิดโปรแกรม PowerPoint 2010 ขึ้นมาแล้ว ต่อไปจะเป็นการแทรกรูปภาพนะครับ ไปที่คำสั่งแทรกครับ แล้วเลือกคำสั่งรูปภาพ จากนั้นให้นักเรียนเลือกรูปภาพนะครับ แล้วคลิกคำสั่งแทรกครับ เราก็จะได้รูปภาพในหน้าสไลด์ของ PowerPoint 2010 นะครับ ต่อไปจะเป็นการวาดรูปร่างนะครับ โดยเราไปที่คำสั่งแทรกครับ คลิกที่รูปร่างครับ เลือกรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการวาดรูปร่างครับ พอเราได้รูปร่างแล้ว เราจะปรับขนาดของรูปร่างนะครับ โดยเราไปที่คำสั่งรูปแบบ ความสูงนะครับ เราจะตั้งเป็น 4.75 นะครับ ส่วนความกว้างนะครับ เราจะตั้งเป็น 6.32 นะครับ พอเราได้ปรับขนาดของรูปร่างแล้ว ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนลักษณะของรูปร่างนะครับ โดยไปที่ลักษณะรูปร่างครับ แล้วคลิกลูกศรเพิ่มเติมลักษณะรูปร่างนะครับ แล้วเปลี่ยนลักษณะรูปร่างตามที่เราต้องการ พอเราเปลี่ยนลักษณะของรูปร่างแล้ว ต่อไปจะเป็นการใส่ข้อความให้กับลักษณะรูปร่างนะครับ โดยไปที่กล่องข้อความครับ จากนั้นคลิกที่กล่องข้อความ แล้วใส่ข้อความให้กับรูปร่างครับ พอเราได้เพิ่มข้อความให้กับรูปร่างแล้ว ต่อไปจะเป็นการสร้างภาพเคลื่อนไหวให้กับรูปร่างครับ ไปที่คำสั่งภาพเคลื่อนไหว จากนั้นให้นักเรียนคลิกที่ลูกศรเพิ่มเติมภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วเลือกเป็นหมุนตามแกนครับ พอเราได้ทำการเคลื่อนไหวให้กับลักษณะรูปร่างแล้ว ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าการเคลื่อนไหวนะครับ ให้นักเรียนไปที่ Trigger ครับ คลิก1ครั้ง มาที่เมนูเมื่อคลิก จากนั้นเลือกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีนะครับ ตรงลูกศรตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นรูปสายฟ้านะครับ ต่อไปจะเป็นการคัดลอกรูปร่างครับ การคัดลอกรูปร่างมี2วิธีคือ 1. คลิกที่รูปร่าง1ครั้ง กด Ctrl C นะครับ แล้วก็กด Ctrl V จะเป็นการคัดลอกรูปร่างครับ จากนั้นให้นักเรียนเลื่อนรูปร่างนะครับ ปิดรูปภาพให้สนิทนะครับ ปิดให้หมด โดยการคัดลอกนะครับ การคัดลอกแบบที่2ครับ คือกด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกรูปร่างที่เราเลือก แล้วลากรูปร่างออกมานะครับ แล้วปล่อยเมาส์ จะเป็นการคัดลอกรูปร่าง ต่อไปให้นักเรียนลากรูปร่างปิดรูปภาพให้หมดนะครับ วิธีการเลือกรูปร่างทั้งหมด คือการกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วคลิกรูปร่าง คลิก คลิก จากนั้น คลิกค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะครับ พอเราได้คัดลอกรูปร่าง ปิดรูปภาพทั้งหมดแล้ว ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนข้อความของรูปร่างครับ คลิกที่รูปร่างที่เราต้องการจะเปลี่ยนข้อความนะครับ พอเราเปลี่ยนข้อความของรูปร่างครบแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ในการสร้างเกมเปิดแผ่นภาพนะครับ ต่อไปเราจะมาทดลองดูว่าเกมเราใช้ได้จริงหรือเปล่า โดยคลิกที่การนำเสนอภาพนิ่งครับ จากนั้นเราลองคลิกรูปร่างครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมทายนะครับว่าภาพที่เราสร้างนั้นเป็นภาพอะไร คือภาพอะไร เป็นรูปปลานะครับ เป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการสร้างเกมครับ ต่อไปให้นักเรียนทำการบันทึกเกมนะครับ โดยไปที่คำสั่งแฟ้ม แล้วคลิกที่บันทึกเป็นครับ เลือกที่อยู่ที่เราต้องการบันทึก จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อของเกมครับ ต่อไปเลือกชนิดที่เราต้องการจะบันทึกนะครับ เป็น PowerPoint Show จากนั้นคลิกที่บันทึก เป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการสร้างเกมครับ ขอบคุณครับ